สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องอิชย์โอบพาเที่ยว วันนี้เราก็ยังอยู่ภายในเกาะเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ เราจะไปชมบรรยากาศของวัดชัยภูมิกันครับ วัดชัยภูมิอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสะพานทาน ในเขตตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดชัยภูมิไม่ปรากฏหลักฐานทางด้านเอกสารเกี่ยวกับประวัติการสร้าง โดยวัดชัยภูมิได้ปรากฏชื่อ พระราชพงศาวดาร ฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ว่าเป็นวัดที่เจ้ายี่พญา พระราชโอรสรองของสมเด็จพระอินทราชา ได้มาตั้งทัพเพื่อเตรียมทำสงครามกลางเมือง แย่งชิงราชบัลลังก์กับเจ้าอ้ายพญา ผู้เป็นพระเชษฐา ซึ่งตั้งทัพอยู่ที่วัดพระพาชัย ก่อนจะกระทำยุทธหัตถีและสิ้นพระชนม์บนคอช้างพร้อมกัน ที่เชิงสะพานป่าถ่าน ทำให้เจ้าสามพระยา ผู้เป็นพระอนุชาของทั้งสองพระองค์ ได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หลังจากนั้นวัดชัยภูมิก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์สองครั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางและตอนปลาย จนกระทั่งถูกเพลิงเผาทำลายจนกลายเป็นวัดร้างในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ปัจจุบันวัดชัยภูมิได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรเมื่อปี สองสี่แปดสี่ และทางกรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งและบูรณะปฏิสังขรณ์จนอยู่ในสภาพดังที่เห็นในปัจจุบันเมื่อปี พศสองห้าสามแปด สิ่งก่อสร้างภายในวัดประกอบด้วยเจดีย์ประธานทรงกลมบนเรือนธาตุผังแปดเหลี่ยม มีทางเข้าสู่คันคูหาด้านตะวันออก รูปแบบเจดีย์มีความคล้ายคลึงกับเจดีย์ประจำมุมบนฐานไพทีวัดราชบูรณะ ฐานไพทีนะครับ เป็นชื่อเรียกฐานหรือชั้นแบบเครื่องก่อขนาดใหญ่เพียงชั้นเดียว ทำเป็นแท่นยกพื้นสูง สำหรับรองรับหรือเสริมให้อาคารนั้นๆมีคุณค่าและดูสง่างามมากขึ้น ภายหลังการขุดแต่งโบราณสถาน ภายในวัดโดยกรมศิลปากรเมื่อปีพศสองห้าสามแปดพบว่าเป็นวัดที่ได้รับการสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ